ทคนิคจำคำศัพท์ที่ไม่ต้องท่องวนๆซ้ำไปซ้ำมา คือถ้าท่องคำศัพท์แบบเดิมๆเนี่ยเราก็ต้องท่องวนไปมาอย่างเงี้ยมันน่าเบื่อใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีท่องคำศัพท์ตามหลักการวิทยาศาสตร์ให้ฟังกันครับ คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าสมองเราเนี่ยถ้าไม่ได้เจออะไรนานๆเนี่ยเราก็จะลืมไปเรื่อยๆเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ซึ่งสิ่งนั้นนะครับเรียกว่า forgetting curve นะครับ ต่อให้เรานะครับจะจำคำนี้เป็น สิบ ครั้ง ยี่สิบ ครั้งนะครับ แต่พอเราเวลาผ่านไปเราไม่ได้เจอมันนานๆเราก็ลืมอยู่ดี และผมจะแนะนำให้คุณรู้จักวิธีหนึ่งที่ไม่ต้องท่องคำศัพท์ซ้ำๆและรู้จักสมองเราด้วย มีนักจิตวิทยาคนหนึ่งครับชื่อว่า Ebbinghaus ซึ่งเป็นคนคิดทฤษฎีเกี่ยวกับ forgetting curve นี่แหละ ซึ่งเขาบอกนะครับว่าการทบทวนในเวลาที่เหมาะสมเนี่ยจะทำให้เราลืมคำศัพท์นั้นได้ยากขึ้นเรื่อยๆ แต่มันต้องระยะเวลาเท่าไหร่กันแน่ล่ะ เดี๋ยวผมมาบอกครับ ให้ทุกคนจำแบบนี้นะครับ สิบแปด นาที หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง วัน หนึ่ง เดือน จำไม่ง่ายนะครับ ลองดูกราฟนี้เห็นไหมครับ ยิ่งเราทบทวนเนี่ย ต่อให้เราลืมนะครับ เราก็จะลืมมันไม่ทั้งหมด ผมจะใช้หลักการนี้กับคำศัพท์ที่เราไม่ค่อยได้ใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นคำศัพท์ยากๆที่จำไปสอบอย่างเดียว ผมก็จะจดไว้นะครับ ปิดแล้วก็อีกสิบแปดนาทีกลับมาดู ปิดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งชั่วโมงกลับมาดู ปิดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวันกลับมาดู ปิดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอาทิตย์ก็กลับมาดู ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะจำคำศัพท์นั้นได้ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณจะได้เลิกท่องวนๆซ้ำๆได้แล้ว